สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่หูสู่คน พบพอกันในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาหกเจ็ดจ้า เขางามงามพี่น้องเบิงงามคักงามแน่จ้ะ เบิงแน่สุบหลบอยู่ อันนี้ถ้าลมมานี่ย่านอยู่จ้ะย่านลมเอ่อเกียกน้ำอยู่พี่น้องเพราะว่าน้ำก็ยังไหลอยู่จ้ะ ก็เอ้า มื้อนี้ฝนก็ตกย่อมย้อยย่อมย้อยอีกแล้วพี่น้องพายุเข้าพี่น้อง แต่ว่าดีอยู่ว่าตกแฮงค่ะตกเพราะดินไหลนี่แหละพี่น้องจ้า อากาศทางใดเป็นจังไดแน่เนาะ เว้าสู่กันฟังในเด้อค่ะ คลิปนี้พามาเบิ่งทงไฮ่ทงนากับเขางามๆจ้ะกำลัง ห่วงเขากำลังกลุ่มพี่น้องกำลังสิออกเหลืองๆแล้วจ้ะ แต่ว่าลางคนผู้ใดเขาใส่เขากอขอหรือเขาดอนี่เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องอันนี้เป็นเขามะลิจ้า งามคักงามแน่เบิ่ง เอาคลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อสาวนามีตัวเลขความฝันเนาะค่ะของทางคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ เพิ่นเงียบเงียบพี่น้อง จนสาวนาได้นำหาเพิ่นนั่นล่ะ จ้ะ เพราะว่างวดก้อนพุ่นที่เพิ่นให้เนาะค่ะศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้าน่ะแม่มันไปออกเพื่อนบ้านของวันที่สิบหกตุลามื้อเลขออกพี่น้อง มันบ่ออกไทยแม่จ้ะ โอ้ยเจ็บใจหลายแต่เพิ่นมานอยู่เด้พี่น้องเพิ่นลอยไปเพื่อนบ้านแม่เพราะเพิ่นว่าเพิ่นขันเพิ่นฝันย่ำฮอดเช้าอันฮอดเช้ามื้อเลขออกมื้อนั้นเพิ่นว่าจังใดก็มา เพิ่นก็เลยหมานพี่น้องเพิ่นไปทางเพื่อนบ้านเพิ่นได้สามตัวพุ่นเด แต่เอาทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะจ้ะสาบนาก็หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน เพราะว่าก็นำหาเพิ่นหัวก็พอเพิ่นก็เลยว่าอ่าย่าน เอฟ ซี เพิ่นเสียเงินหลายเพิ่นก็เลยบ่อยากเว้าสู่ฟังสิแม่จ้ะก็เลยบอกว่าเว้ามาโลดจ้ามันเป็นความฝันมีเขามีหลุดผู้เพิ่นมักก็ให้เพิ่นตาม ผู้ใดบ่มักก็ให้เพิ่นเลื่อนผ่านแต่เพิ่นฝันแล้วเด้จ้ะ เพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่า ฝันกับ ฝันเป็นตัวเลขนี่ล่ะแต่บ่รู้ว่าสิออกบ่ออก แต่เพิ่นก็เว้าสู่สาวนาฟังสาวนาก็เลยหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องค่ะสำหรับตัวเลขความฝันมักค่อยจัดขัดกับเลื่อนผ่านก็ขอให้มีบุญสัมพันธ์กับคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์เนาะให้เพิ่นอ่าเว้าความฝันแล้วให้เกิดโชคลาภนำกันสู่คู่สู่คน เพิ่นฝันว่าจังซี่เนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไป ไปบ้าน สมัยโบราณเนาะค่ะเป็นบ้านหลังนั้นเพิ่นบ่รู้จักดอก คล้ายๆว่างานถ้าแม่นพวกอีสานนี่คนอีสานเนี่ยจ้ะคนอีสานจะรู้ว่า อ่าที่เพิ่นเอามั่งเอามาเอาสร้างเอามาเอาสร้างเอาไก่เอาหยังมาล้างไหมค่ะที่เพิ่นเลี้ยงย้ำปูปูย้ำปูปูก็คือปูที่เฝ้าบ้านนี่แหมค่ะเฝ้าหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านทางคนอีสานสิรู้ดีพี่น้อง อ่าเขาเจ้าน่ะขนช้างขนม้าเนาะค่ะออกมาล้างไหมค่ะมาล้างคล้ายๆว่ามาล้างทำความสะอาดแล้วก็สิเอ่ออัญเชิญขึ้นใหม่จังซี่แหมคนก็มาหลายมาหลายในความฝันเพิ่นเห็นฮอดคนแปดศอกเด้พี่น้องเพิ่นว่าตัวคนแปดศอกนี่ผิวดำสูงใหญ่แล้วก็เอ่อคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะที่อายุหลายๆน่ะค่ะเสียชีวิตไปแล้วน่ะก็เห็นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยว่าซั่นอ่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อมาเว้าสู่ฟังเพิ่นได้ไปร่วมงานพร้อมในความฝันเพิ่นน่ะได้ไปร่วมงานได้ไปเอ่อสรงน้ำนำมาล้างแล้วก็มาสรงแหมค่ะคือก็อ่าเป็นงานภาคอีสานนี่ล่ะเนาะค่ะน่ะบัดทีนี้เพิ่นว่ามาสร้างที่ขนมาล้างน่ะสีแดงสีทองหลายสีหลากหลายเพิ่นว่าคนที่อยู่ในงานนั่นเพิ่นเว้านำก็บ่เว้านำเพิ่นเดะจ้ะคือจั่งบ่เห็นเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นเว้านำบ่มีไผเว้านำเพิ่นเพิ่นว่าก็แสดงว่าที่เพิ่นไปในความฝันนั่นบ่แม่นเมืองคนล่ะค่ะก็อาจสิเป็นภพหนึ่งเนาะเพิ่นเลยว่าก่อนเพิ่นสิกลับเพิ่นเลยเหลียวเบิ่งบ้านเลขที่พี่น้องบ้านเลขที่คือเป็นจั่งซั้นเพิ่นว่าเป็นเขียนภาษาอ่าไทยอาราบิกแหมเป็นภาษาไทยอั่นแต่สมัยก่อนเพิ่นว่าบ้านเลขที่ศูนย์สามทับสิบสองมันเป็นเลขสี่ตัวเด้อพี่น้องศูนย์สามทับสิบสองเพิ่นเห็นแค่นั้นล่ะเพิ่นเลยย่างกลับบ้านเพิ่นว่าเพิ่นก็ตื่นแค่นี้ล่ะจ้ะสำหรับตัวเลขเพิ่นเนาะเพิ่นก็เว้าสู่ฟังก็แค่นี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนสำหรับตัวเลขแล้วก็เอาสถิติงวดก่อนมาให้เบิ่งพร้อมพี่น้องเอ้ยเสียดายหลายงวดก่อนมันไปออกเพื่อนบ้านมื้อเดียวกันกับรัฐบาลไทยออกศูนย์เจ็ดเก้าเพิ่นก็ได้อยู่แต่เพิ่นก็ซื้อบ่หลายเพิ่นกันไว้เพื่อนบ้านเพราะว่าหยังมันบ่มาไทยเพิ่นว่าเพิ่นเลยไปเพื่อนบ้านเพราะว่าเพิ่นฝันย้ำคือเจ็ดเก้าแหมเพิ่นก็หมานพี่น้องได้สามตัวพร้อมแต่บ่ได้หลายดอกสาวบ้านนาว่าซั่นเอาค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้เด้อค่ะสำหรับตัวเลขฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจในเด้อค่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเอาค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะเขียนใส่กระดาษสำหรับตัวเลขให้ฟังเด้อค่ะ เอฟ ซี จ๋าอ่าตัวเลขของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ที่เพิ่นฝันที่เว้าความฝันให้ฟังนะจ๊ะบ้านเลขที่ที่เพิ่นเห็นคือ สามสิบทับหนึ่งสอง สามศูนย์ทับหนึ่งสองจ้ะเลขชอบส่วนตัวเพิ่นคือหกเก้าเด้อเพิ่นมักเลขหกเก้างวดนี่เพิ่นว่า เพิ่นว่าหกสิมาอีกพะนะ เพิ่นยังมักหกเลขติดหกถ้าผู้ใดมีเด็ดๆก็จัดใส่โลดพี่น้อง ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งงวดที่แล้วนี่ เพิ่นฝันต่องวดเนี่ย พี่น้องคะศูนย์เก้าเจ็ด เสียดายค่ะพี่น้องมันไปออกเพื่อนบ้านสามตัวเลยจ้ะแล้วกันนี่ที่เพิ่นฝันย้ำโค้งสุดท้ายคือมือเลขออกเจ็ดเก้านี่ เพิ่นไปได้เพื่อนบ้านเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นถ้าเป็นเพิ่นฝัน อ่ามือเลขออกมันต้องออกแต่มันบ่ออกไทยแม่จ้ะมันไปเพื่อนบ้านแม่นี่ เจ็ดเก้านี่เพิ่นได้พี่น้อง จะเอาพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับเลขความฝันเนาะของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์เพิ่นเว้าสู่ฟังเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ใส่วิจารณญาณหลายๆก่อนสินำไปลงทุนทุกคลิปทุกวิดีโอเพิ่นก็ย้ำคือเก่าอยู่เพิ่นย้าน เอฟ ซี เบิดหลาย สาวนาเป็นน้ำหาเพิ่นจนพอ เนาะค่ะเอาแคปหน้าจอจ้า มักกะจัดขัดกะเลื่อนผ่าน อย่าลืมทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระเนาะค่ะสะสมแต้มบุญไว้พร้อมจ้ะเพราะว่าทางคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์เพิ่นนำตัวเลขมาเป็นแค่แนวทาง ก็เป็นตัวเลขบอกบุญแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดบุญใดวัดใดก็ได้เบิดเพิ่นว่าแต่ว่ากันว่าสุขว่าหมานแล้วก็ต้องแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญพร้อมค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องจ้า มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเนาะค่ะเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ่าถือปิดกัน ผู้หลังคนกับว่าบ่เห็นแต่ลงคลิปทุกมือเด้อจ้ะลงทุกวันจ้า หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องกะทักทายสาวบ้านนามาได้โดยตรงจ้ะ เอาในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นตัวเลขของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ ผู้ใดได้เบิ่งได้ฟังคลิปนี้ขอให้เฮงปังๆรวยๆเงินไหลกองท้องไหลเข้าคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ